สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi สำหรับตัวสินค้ารุ่น HP 97FA20PE นะครับซึ่งสินค้ารุ่นนี้นะครับสามารถที่จะต่อสายแลนแบบ PoE ก็ได้นะครับหรือถ้าไม่สะดวกเดินสายเนี่ยก็รองรับในการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 กิกได้เช่นกันนะครับ โอเคลำดับต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ผ่านตัวหน้าจอสัมผัสเครื่องนะครับอันดับแรกนะครับก็ให้เรากดที่เมนูหลักนะครับ จากนั้นนะครับให้ใส่ username password ค่าโรงงานนะครับ username ก็จะเป็น admin นะครับ เสร็จแล้วกด enter แล้วก็ใส่รหัสผ่าน 123456 นะครับ อันนี้คือจะเป็นรหัสล็อกอินเข้าตัวกล้องนะครับตัวนี้นะครับ จากนั้นกดโอเค จากนั้นเราจะเข้าสู่หน้าเมนูหลักหน้าจอของตัวนี้ครับจากนั้นให้เราไปที่หัวข้อ Network Config นะครับก็คือตัวนี้นะครับ นะครับ จากนั้นไปที่หัวข้อ Wi-Fi นะครับเพื่อทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ หากตัว ตั้งค่านะครับมันปิดอยู่ก็ให้เราติ๊ก1ครั้งนะครับ เพื่อเปิดการใช้งาน Wi-Fi จากนั้นตัวกล้องนะครับจะทำการสแกน Wi-Fi ในพื้นที่ รอบๆตัวเองนะครับจากนั้นเราก็เลือก Wi-Fi ที่ต้องการเชื่อมนะครับยกตัวอย่าง ตัวนี้นะครับ โอเคหลังจาก เชื่อม Wi-Fi เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการใส่รหัสผ่าน Wi-Fi นะครับ โอเค จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับก็ให้ติ๊กเลือกเป็นค่าโรงงานอย่างนี้นะครับ รับ IP แบบอัตโนมัตินะครับตรงนี้ เสร็จแล้วก็ทำการเซฟบันทึกค่านะครับระบบจะบอกว่ากำลังตั้งค่านี่เซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเพียงเท่านี้นะครับระบบก็ตัวกล้องเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วนะครับก็สามารถใช้งาน ผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับโดยที่ เราสามารถที่จะค้นหาผ่านหน้าคอมก็ได้นะครับแล้วก็ NVR 97 Series ก็สามารถ search ได้นะครับก็ทำให้ผู้ติดตั้งเนี่ยได้รับความสะดวกนะครับโดยที่ติดตั้งที่ประตู Auto Door ยกตัวอย่างนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเดินสายแลนละเราเพียงแค่จับ Wi-Fi ถ้าเกิด Wi-Fi สัญญาณถึงนะครับ โอเค ในส่วนของการเชื่อม Wi-Fi นะครับ เนื่องจากตัวกล้องรุ่นนี้นะครับสามารถเดินสายแลนก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ต่อ Wi-Fi ก็ได้แต่ถ้ากรณีที่เราเดินสายแลนแล้วนะครับ ตัวกล้องก็จะใช้เป็นสายแลนเป็นหลักนะครับแต่ถ้าต้องการจับ Wi-Fi เนี่ยเราก็ไม่ต้องต่อสายแลนนะครับสังเกตนะครับ ไอคอนตรงหน้าจอภาพสดเนี่ยสัญลักษณ์ Wi-Fi ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของต่อพอร์ตแลนนะครับอันนี้เราไม่ได้ต่อมันก็เลยขึ้นรูปกากบาทนั่นเองนะครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จนะครับเราก็มาดูสถานะตรงนี้นะถ้าขึ้น Wi-Fi เต็ม4ขีดอย่างนี้นะครับโดยที่ไม่มีขีดค่าเนี่ยก็หมายความว่าตัวกล้องเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยพร้อมใช้งานนั่นเองนะครับ